ตำบลหนองไทร ตั้งอยู่ในอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ตำบลหนองไทรแห่งนี้ประกอบด้วย 14 หมู่บ้าน คือ บ้านหนองไทร บ้านตะกุดตาสา บ้านหนองเตียน บ้านหนองกราด บ้านโคกใหญ่ บ้านหินลาด บ้านคลองไผ่ บ้านโคกหลักหิน บ้านนิคมเขต บ้านดอนขุนพรหม บ้านหนองทะยูง บ้านดอนขวาง บ้านโคกเปราะหอม และบ้านโคกปอแดง ชาวบ้านในตำบลหนองไทรแห่งนี้ มีการใช้ประโยชน์พึ่งพิงทรัพยากรป่าไม้จากสองป่าคือ ป่าเขาอังคาร และป่าโคกใหญ่
ค่ะ และด้านหลังที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะ ก็คือป่าเขาอังคาร ซึ่งป่าเขาอังคารเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ประกาศตามกฎกระทรวงเมื่อปีพ.ศ. 2511 ค่ะ มีพื้นที่รวมทั้งหมด 27,681 ไร่ด้วยกัน สภาพพื้นที่เป็นป่าเต็งรัง มีลักษณะเป็นดินตื้น มีหินผสมอยู่มาก พันไม้ที่พบขึ้นกระจายอยู่ทั่วไปตามพื้นที่ เช่น รัง มะกอกเกื้อน แดง กระทุ่มเนิน ขว้าว ยอป่า อ้อยช้าง ประดู่ กระพี้เขาควาย กรันเกา กระบก พฤกษ์ รักขาว และหมักหม้อเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีไม้พื้นล่างเป็นพันธุ์พืชที่ชอบแสง เช่น สาบเสือ หญ้าเพก และหญ้าคมบางค่ะ ค่ะ และนอกจากนี้ยังมีของป่าที่ใช้ประโยชน์มาก 10 อันดับแรกคือ ดอกดิน ผักอีนูน เห็ดโคน ดอกกระเจียว เห็ดน้ำหมาก หน่อโจด เห็ดเผาะ เห็ดหน้ามอม เห็ดจมูกวัว และเห็ดระโงกค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจากการสุ่มตัวอย่างผู้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตำบลหนองไทรทำให้ทราบว่าของป่าเพียงแค่ 10 ชนิดข้างต้นนะคะ สามารถสร้างมูลค่าได้ถึง 1,353,000 บาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อประสาท นามสกุลสุขเสม
ค่ะ คุณพ่ออยู่บ้านไหนคะ
บ้านหินลาด
ค่ะ แล้ว
หมู่ 6
อ๋อ คุณพ่ออยู่ที่นี่มานานแล้วยังอะคะ
อยู่ 30 ปี
พ่อคะ แล้วป่าสภาพปัจจุบันกับอดีตอะค่ะ มันแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
แตกต่าง เมื่อก่อนมันอุดมสมบูรณ์
ครบหมด
ทุกวันนี้ก็เสื่อมโทรม
ค่ะ แล้ววันข้างหน้าค่ะ ในอนาคตคุณพ่ออยากให้ป่าเขาอังคารเป็นยังไงอะคะ
อยากให้เหมือนเดิมนั่นแหละ
อยากให้เหมือนเดิมคือยังไงคะ
อยากให้มันอุดมสมบูรณ์เหมือนเก่า
อยากให้อุดมสมบูรณ์เหมือนเก่านะคะ ค่ะ คุณพ่อขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณนาชื่ออะไรคะ
นายสุนทรวรรณศรี
ค่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านกุตสา
อ๋อ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ครับครับ
ผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นี่มานานแล้วยังอะคะ
ก็อยู่ตั้งแต่ได้เกิดนั่นแหละว่า
อ๋อค่ะ แล้วปัจจุบันนี้ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากป่าเขาอังคารบ้างคะ
ตอนนี้ก็คงจะ มันมีเห็ดนะครับเห็ดผักหวานผักอินุนนี่ผักดอกกระเจียวดอกกระดินนะครับที่พี่น้องประชาชนในตำบลหนองไทรที่ ใช้ผลประโยชน์ในส่วนตรงนี้นะครับ ดูลักษณะแล้วในตำบลหนองไทรนี้บ้านกุตสาของเราก็ อาศัยพื้นที่ในส่วนที่เป็นป่าเขาอังคารนี่
ค่ะ
หาในส่วนที่คนที่ไม่มีจะกินนะครับคนที่เขาไม่มีจะกินที่เขาไปประกอบอาชีพไม่ได้เขาก็อาศัย ผลประโยชน์จากเขานะครับไป
อ๋อ
เก็บผลประโยชน์ในส่วนตรงนี้ลงไปขาย
แล้วผู้ใหญ่ว่าสภาพป่าในอดีตกับในปัจจุบันนะคะมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างอะคะ
ในอดีตนะครับที่ผมเคย ดูแล้วนะครับในอดีตนั้นเมื่อก่อนนี้ ขึ้นจากหมู่บ้านนี่มันจะเป็นป่าใหญ่เลย
ค่ะ
นะครับในอดีตแต่ปัจจุบันนี้มันกลับคนละเรื่องเลย หลังจากป่าใหญ่ลงมาเป็นป่าเตี้ยๆแต่ป่าใหญ่นี้มันจะอยู่เขาสูง
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ คงจะต้องอาศัยความร่วมมือ มันเป็นป่าสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ป่าสุดท้ายที่เราจะต้องมาดูแลกัน นะครับ
แล้วผู้ใหญ่คิดว่าป่าเขาอังคารเนี่ยค่ะให้อะไรกับพวกเราบ้างอะคะ
ตอนนี้นะครับผมก็ดูแนวโน้มแล้วว่าในระยะนี้นะครับ มันให้ผลประโยชน์นะครับดูสถิติแล้วการประเมินทุกสิ่งทุกอย่างตามที่นักหน่วยงานที่เขาประเมินเขาบอกว่า ประมูลคุณค่าไม่ได้
อืม
นะครับไม่ว่าเห็ด ไม่ว่าดอกดินดอกเจียวดอกผักอีนุ่นนี่นะเขาตีประเมินแล้วว่าเป็น10 ล้านเขาว่ามันยังต่ำนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเพราะว่าผลประโยชน์ตอนนี้ มันมีการเริ่มดูลักษณะ ไอ้ธรรมชาติแล้วตอนนี้มันเริ่มมีหน่วยงานอะไรต่างๆเข้ามาดู
แล้วผู้ใหญ่คิดว่าในอนาคตอะค่ะผู้ใหญ่อยากให้ป่าเขาอังคารเป็นยังไงอะคะ
โอ้ ครับไอ้ส่วนตรงนี้ในฐานะที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ก็อยากจะเห็นทุกภาคส่วน
ค่ะ
นะครับเข้ามีส่วนร่วม นะครับมีกระบวนการอะไรต่างๆที่เข้ามาให้ชุมชนของเรา นะครับได้มีการ ยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรต่างๆไม่ว่า ทุกองค์กรนะครับผมอยากจะให้ทุกภาคส่วนแล้วก็ตอนนี้ ทาง สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆก็เข้ามาดูแต่อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องที่อยู่บริเวณรอบเขาอังคาร
ค่ะ
นะครับทุกคนทุกหน่วยงาน นะครับไม่ว่าหน่วยงานอบตหรือว่าหน่วยงานภาคส่วนห้องเอกชนอะไรต่างๆนี้อยากจะให้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มาผนึกกำลังกันแล้วก็มีการประสานงาน แล้วก็มีการดูแลกันทุกภาคส่วนนะครับผมก็อยากจะเห็นในภาพในส่วนตรงนี้ออกมานะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่มากนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าสภาพพื้นที่ป่าเขาอังคารเป็นอย่างไรและการใช้ประโยชน์เป็นอย่างไรค่ะต่อไปเราไปดูฝั่งป่าโคกใหญ่กันบ้างค่ะ
และที่ดิฉันยืนอยู่นี้คือป่าโคกใหญ่ ป่าโคกใหญ่แห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 3,000 กว่าไร่ และพื้นที่บางส่วนของป่าโคกใหญ่นี้ ได้จัดตั้งให้เป็นป่าชุมชนเมื่อปีพ.ศ. 2543 สภาพป่าเป็นป่าเต็งรัง มีความหนาแน่นปานกลาง มีลักษณะดินเป็นดินทรายแดง พันไม้ที่พบได้แก่ มะขามป้อม เต็ง รัง ระเวียง ไม้แดง สะเดา ต้นแจง มะค่า ยอป่า เป็นต้น ไม้ชั้นล่างที่พบเช่น หญ้าเพ็ก ปอขี้ตุ่น สาบเสือ เล็บแมว เป็นต้น ส่วนของป่าที่พบเป็น10อันดับแรกในป่าแห่งนี้ได้แก่ ดอกดิน เห็ดตะไคร้ เห็ดโคน เห็ดละโงก ไข่มดแดง กระบุก มะขามป้อม สมอ เห็ดนางหงส์ และดอกกระเจียว จากการเก็บข้อมูลผู้ที่ใช้ประโยชน์จากป่าโคกใหญ่แห่งนี้พบว่าแค่ของป่าเพียง10ชนิดนี้ได้สร้างมูลค่าถึง 1,420,000 บาทต่อปีเลยทีเดียว ต่อไปเราจะไปฟังคำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่ครั้งหนึ่ง เคยใช้ประโยชน์จากป่าโคกใหญ่แห่งนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อนางโอประสงค์ค่ะ
อ๋อ คุณยายเคยขึ้นไปเก็บหาของป่าที่ป่าโคกใหญ่ไหมคะ
ไปหาเห็ดหา ไอ้ เม็ดมะขามแหละ
ป่าเมื่อก่อนนะคะ ตั้งแต่คุณยายขึ้นไปเก็บแรกๆค่ะ จนถึงตอนนี้ค่ะ มันเป็นยังไง
มันก็เป็นหลกแหละลูกทีนี้ทุกวันนี้มันก็เตียนเขาปลูก มันปลูก ยูคาหมด
แล้วคุณยายอบเคยใช้ประโยชน์อะไรจากป่านี้มาคะ นอกจากไปเก็บเห็ดแล้วค่ะ ไปหาอะไรอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ไปหาฟืนนั่นแหละ
แล้วม
สองอีย่างสามอย่างนี่แหละ
อะไรอีก แล้วคิดว่าป่าเนี้ยให้อะไรกับเราบ้าง
มันก็ดีเองลูก ถ้ามีมากขึ้น
แล้วอนาคตนี่คุณยายอบอยากให้ป่าเป็นยังไงอะคะ
อยากให้มีหลายเลยตัวมันไม่มีเลยลูก
เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้หนูขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ จากการสุ่มตัวอย่างเก็บข้อมูล ผู้ที่ใช้ประโยชน์จากป่าเขาอังคารและป่าโคกใหญ่พบว่ามูลค่าของของป่าจากการบริโภคและการขาย มีมูลค่าสูงถึงเกือบ 7 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะและจากคำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่ รวมทั้งผู้ที่ใช้ประโยชน์จากป่าทั้งสองนะคะทำให้เราได้ทราบว่า ความอุดมสมบูรณ์ของป่าในอดีตและปัจจุบันนั้นแตกต่างกันมาก โดยเฉพาะในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ค่ะ และนอกจากนี้ยังเป็นที่น่าตกใจอย่างยิ่งว่า พืชพันธุ์สัตว์ป่าที่เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้นะคะ ปัจจุบันกลับพบว่ามีการสูญหายหรือสูญพันธุ์ไปจากพื้นที่แล้ว ทั้งนี้ประกอบไปด้วยปัจจัยหลายด้านที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากค่ะ
นอกจากนี้ ชาวบ้านและผู้เฒ่าผู้แก่ก็ยังคงอยากให้ป่าอุดมสมบูรณ์ต่อไปตราบจนชั่วลูกชั่วหลาน ซึ่งสภาพผืนป่าในอนาคตจะเป็นเช่นไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำในปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งก็ไม่ยากเกินความสามารถด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวชุมชนตำบลหนองไทรทุกคนค่ะ และวันนี้พวกเราคณาจารย์และนิสิตคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอขอบพระคุณค่ะ